กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Champ Yummy นะ วันนี้จะพามาดู เอส เอฟ เก้าสิบ นะครับ นี่ Stradale นะครับ โห
อืม
ดูล้อแม็ก
สวยมากครับ
คาร์บอนสวยมากครับเวลาโดนไฟนี่แหละ ลายล้อไอ้ลายคาร์บอนไฟเบอร์ของ Ferrari จะไม่เหมือนเพื่อน ลายจะสวยมาก แค่นี้ก็สุดยอดเลยนะ อันนี้ก็กูเดเลียชิว นี่ดูค่ะดูลายใกล้ๆนะครับ ดูคาร์บอนใกล้ๆนะ ลายสี่เหลี่ยมเล็กๆ เบาะข้างในก็สีเหลืองสวยนะครับ นี่ก็เป็นคาร์บอนนะ
ช่องลมนะครับ
อืม
โอ้กาดหม้อน้ำใหญ่
อืม อันนี้ก็เป็นหม้อน้ำนะ คาร์บอน โอ้
ที่สุดเลย
สุดยอดเลยว่ะ
สวยมาก
ดูล้อหลังนะ
อืม
ดูดิเวลามันโดนไฟอ่ะ
ใช่
โห
สวยจัด
สุดยอดเลยอะสวยมาก ขี่กลางคืนน่าจะสุดยอดว่ะ
อืม ใช่
สุดยอดเลย
อืม
ใจสั่นเลย
ใช่
ตอนนี้เป็นคาร์บอนนะครับโห ดูดิ คาร์บอนทั้งหมดเลย
อืม
แบบไฟท้าย เป็นแบบวงรีคู่นะ อ๋อ วิงหลังก็คาร์บอนดีนะโห ชิ้นนี้น่าจะหลายตังค์ว่ะ
ใช่
น่าจะหลายล้านไม่ใช่หลายตังค์ว่ะ
อืม รูท่อครับ นี่นี่
น่าจะใช้เทาเยอะว่ะ
โอ้รูท่อ
โหดูท่อ
ดูท่อนะครับดูรูท่อ
ดูข้างในท่อโอ้โห
มีเก็บเสียงด้วยนะครับ
เออมีวาล์วเปิดปิดด้วยนะครับโห
อืม
เสียงคงจะแพรดแพรดเลยว่ะ
ยอดครับ อืม ตอนนี้เปิดไว้อยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นโลโก้
อืม
โอ้โห
ตอนนี้เปิดไว้อยู่นะครับ สองท่อ
รีวิวเหมือนอาหารเลยว่าหิวชิบหายเลยว่ะ
อืม
อ๋อ วิงของ Novitec นะครับ นี่
โอ้ สุดยอดเลย
นี่นะครับ มาของ Novitec นะ
อืม
Novitec ก็ลายลายลายไม่เหมือนเฟอร์รารี่นะ
ใช่
ลายจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ก็ใกล้เคียงกับลายของเฟอร์รารี่อันนี้ก็น่าจะเป็นของ Novitec นะ
ใช่ครับ ชุดหลัง
อ่า ชุดข้างหลังนะครับ นี่
อืม
นี่นะชุดข้างหลังนะ
อืม
สวยมาก เดี๋ยวดูรอบคันนะครับ หืม เนี่ยเนี่ยอันนี้ อันนี้คือล้อแม็กเนี่ยของเฟอร์รารี่ของจริง ดูลายมัน มันจะเป็นเหมือนเกล็ดงูเห็นไหม
ใช่
มันจะไม่เหมือนลายคาร์บอนทั่วไปนะ จะมีดู
ยางใช่
เวลาที่มันกระทบแสงเห็นไหม
ใช่ครับ
อืม มันจะเป็นเหมือนเกล็ดงูเลย
ใช่
อืม
สวยมากครับทั้งเบรกทั้งอะไร
อืม
คือแบบว่า ถ้าผู้หญิงนี่ก็คือสวยที่สุดแล้วครับ ระดับนางแบบเลยครับนี่
นางงาม อันนี้ก็ของ Novitec ก็ถือว่าลายใกล้เคียงกับ Ferrari นะ แต่ว่าไม่เนียนตา ดูดูแสงมันไม่ค่อย
ใช่
มันไม่ มันไม่สะท้อนเหมือน มันไม่เล่นไฟ
พี่เติมน้ำมัน
ไม่เล่นไฟเหมือนเหมือน
อืม
Ferrari นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของ
ใช่
Ferrari นะ ดูลายดิ
หม้อน้ำสองฝั่งเลย
สีมันสวยนะ
อืม
ขนาดสีเหลืองธรรมดานะ
ใช่
โอ้ดูข้างในมัน โอ้ สดสดร้อนๆเลยว่ะ โอ้สวยมาก อืม สวยเกินคำบรรยาย นี่ คาร์บอนหมด ว้าว คาร์บอนหมดเลย สุดยอด นี่พี่ชอบช่องตรงนี้มาก นี่มันจะมีช่องตรงนี้สามช่อง นี่ สวยมากนะครับ เกินคำบรรยาย ดูช่องลมตรงนี้ สวยมาก ชอบ ลายคาร์บอนนี่มันสุดยอดจริงๆนะ
ใช่
มีระบายหมดดูไฟมันสิ โอ้ไฟยังหรูอะ ข้างในเหมือนจะเป็นเพชรด้วยนะจิมี่นะ
ใช่ครับช่องลม
เออช่องลมตรงนั้นรูเล็กๆก็ยังเป็นคาร์บอนนะ
ใช่พี่
สุดยอดมาก
คือเนียนมาก
เนียนมาก นี่ก็ล้อ โอ้ ก็สำหรับเด็กบ้านนอกได้มาเจอแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Champ Yummy ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย